ครับผมวันนี้ก็พามาชมสวนทุเรียน ปราสาทหินอำเภออุทุมพรเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำนะครับ นี่นะครับ ให้น้ำสองฝั่งนะครับสปริงเกอร์สองฝั่งนะครับ นี่นะครับ รดน้ำนะครับ ช่วงนี้กำลังแตกใบอ่อนนะครับแตกยอดอ่อนอีกนะครับ นี่ก็ให้น้ำนะครับให้สองฝั่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็งามอยู่ครับ กำลังแตกยอดอ่อน ตอนนี้กำลัง ฟื้นนะครับกำลังดูแลเอาใจใส่อย่าง ประคบประงมนะครับนี่ แตกยอดอ่อนแล้วครับหนึ่งแตกยอดอ่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เช่นกันครับ กำลังฟื้นนะครับ ใส่ปุ๋ยบำรุง ได้อยู่ครับผม มาดูทุเรียน นะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขครับผม เห็นพืชที่เราปลูกมันเจริญเติบโต มันงามแล้วก็มีความสุข ตามภาษา นี่ยอดอ่อนแตกงามมากครับต้นนี้นะครับ นี่เช่นกันครับผม ต้นนี้ก็ เชื้อราลงในช่วงฤดูฝนนะครับ กิ่งตายไปใช่ไหมครับยอดกิ่งตายไป นะครับตอนนี้รอดแล้วนะครับ ใบก็เขียวเข้มดีแล้วครับผมเห็นไหม ใบเขียวก็จีเข้มไปแล้วนะครับ จะเอาดอกแล้วครับต้นนี้ เห็นไหมครับใบงามเขียวเข้มแล้ว รอดไม่ได้แล้วแต่ปลายใบไอ้ปลายกิ่งเห็นไหมครับ ตายเชื้อราลงก็ยังดีที่มันรอดครับผม ถ้าดูแลไม่เป็น ไม่รู้สาเหตุให้ยาไม่ถูกนี่ ยังไงก็ไม่รอดครับทุเรียนนะครับ นี่แหละหลักๆที่ว่าปลูก ยากมันไม่ได้ปลูกยากมันดูแลรักษายากนะครับเห็นไหมตายไปเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมให้ยา3 วันครั้งนั่นนี่ ให้เกินปริมาณที่เขากำหนดด้วยซ้ำนะครับ ต้นนี้ถึงจะอยู่นี่ถ้างั้นก็คงไม่อยู่แล้วตอนนี้ไปแล้ว ครับ หลายคนนะครับที่อำเภอกันทรลักษ์ เป็นต้นโตแล้วนะครับ สวนที่กันทรลักษ์ ให้ลูกแล้วหลายปีแล้วนะครับ ยืนต้นตายก็มีใบเหลืองร่วงหล่นนะครับ ตายก็เยอะ ก็เพราะ ให้ดูแลให้ยารักษาไม่ถูกนะครับดูแลไหม ไม่ดูแลให้สม่ำเสมอนะครับเห็น ช้าให้ยาช้าพวกนี้ก็เอาไม่ทันก็เลยต้อง ทำให้ทุเรียนนั้นตายไปนะครับ มันต้องหมั่นดูนะครับ เห็นผิดสังเกตปุ๊บรีบให้ยารีบรักษาเลยนะครับ ไม่งั้นเอาไม่ทันโรคพวกนี้ไปไวมากกับทุเรียนนี่ ใบร่วงหล่นปุ๊บกิ่งแห้งตายไปแล้วครับหมดต้นไม่เหลือแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับทุเรียน อำเภออุทุมพรครับผมทุเรียนปราสาทหินนะครับผมนี่ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เลยครับ รดสวนก่อนนะครับ ก็เปิดไปเรื่อยครับตอนนี้กะว่าชุ่มแล้วก็ปิดนะครับ เห็นไหมครับกำลังรดอยู่ วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ